โอเคครับก็สวัสดีชาว One Piece Fighting Path ด้วยนะฮะอยู่กับผมเด็กเกลือนะครับวันนี้ก็เกมนี้ก็ได้มีอัปเดตครั้งใหญ่หรือเปล่านะฮะ ก็แค่อัปเดตตัวใช่ไหม ทุกคนก็รู้แล้วว่าเกมนี้มันอัปเดตตัวอะไรนะฮะแล้วก็มีแจ้งเตือน Facebook ช่างมันเถอะนะ ก็คือ Kuzan นะฮะนี่ไงที่เขาเดินอยู่เนี่ย ผมเดินมั่งนี่ผมใช้ตัวฟ็อกซี่เดินทำไมหนอ นะฮะโอ้มาอวดอะไร นะฮะโอ้โหสุดยอดนะฮะเห็นว่าผมก็อยากมี Kuzan นะฮะ มันตัวสายเหลืองมันไม่ค่อยมีตัวอะไรเก่งๆซันจิผมก็ combo ไม่ค่อยได้นะมันเก่งนะแต่ combo มันไม่ได้นะครับผมนะ แล้วก็ไปสุ่มกันเลยดีกว่านะ กดเข้าไปนี่โคตรเท่ตอนนี้ผมก็มีอยู่120กว่าใบนะฮะตัวทองแล้วก็การ์ดมีอยู่48ใบนะฮะโอ้โหเอาให้50ก็ไม่เอาให้50นะฮะงงจริงเลย นะฮะก็ก่อนที่จะดูผมเกลือก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจคลิปนี้นะผม ก็อยากให้คนมาดูเยอะ ว่าผมเกลือแค่ไหนเขาบอกว่าเห็นเขาบอกว่า90ใบก็จะการันตีนะฮะไม่รู้ว่าการันตีตัวอื่นหรือเปล่านะฮะก็มีโอกาสได้ตัวอื่นนะไม่ใช่การันตีได้ตัวไอ้ Kuzan อย่างเดียวนะฮะเนี่ยมีตัวอื่นด้วยนะมีฮอกถ้าได้มีฮอกก็ดีนะฮะเอาไว้ทำอัพดาวอะไรอย่างงี้อ่ะ ไปเลยไม่ต้องพูดมากตาแรกไป10ดาวไปเฮ้ย10ดาวพ่อเหมือนไม่ใช่10ใบ แค่ขี้มูกไงแค่ขี้มูกบล็อกอะไร ไม่ต้องเขียนไม่ต้องวาดกดข้ามไปเลยโอ้โห กดข้ามไปเลย อะไร โอ้โหเพิ่มเสียงหน่อยละกัน โอ้ไม่มีเสียงไม่มีเสียงโอเคนะฮะ โอ้ยได้อะไรโอ้ย โคบี้ไปดิ ข้ามเลย ได้อะไรอ่ะตึ๊บโอ้เศษเศษ ได้บีป่ะ
俺はスパスパン。
มิสเตอร์วันนะครับผมโอ้ ได้อะไรตอนนี้โอ้เศษ ได้บีอีกแล้วนะ อัศวินอะไรสักอย่างนะครับผมลืมโทษทีนะฮะ แล้วก็โอ้โหได้เศษ ไป เอาให้ครบ90ใบนะฮะเห็นเขาบอกการันตีนะฮะผมก็ล่อเลย วาดก้อนน้ำแข็ง ก้อนน้ำแข็ง เรียบร้อยก้อนน้ำแข็งนี่คือก้อนน้ำแข็งนะฮะ ไป นี่มันโอ้โหเจอแผนที่เอ้ยเจอแผนที่อะไร โอ้ไม่เอาอ่ะได้ 5G เฉยเลยโอ้ไม่เอาอ่ะ ได้เศษได้เศษโอ้ ได้ A นะฮะตัวอะไรโอ้ลูฟี่นะฮะโอเคไม่เป็นไรนะ อัพดาวได้นะฮะ ได้10อันนึงกับวะ ฟ็อกซี่ฟ็อกซี่อะไรเบลมี่ได้ A แล้วนะฮะ ได้โอ้โห
許せません。
ทาชิงินะผมโอ้ อะไรครับเนี่ยเกินโอ้ได้เศษอะต่อไปนะป้า สมบัตินี่มันอยู่ไหนกันนะ อะไรดีเขียนอะไรดีผ้าปิดตาแล้วกัน ผ้าปิดตาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ผ้าปิดตาไป let's go โอ้ นี่มันเรานี่วาดเก่งจริงๆโอ้โหบอกงี้โอ้โหได้อะไรเนี่ยไวเปอร์ เกินได้เศษอีกแล้วได้เศษได้เศษโอ้โหได้ A ครับ ตัวอะไรโอ้โหอารองนะผมยังไม่มีนะตัวนี้ดีครับดี ถือว่าดีนะฮะ โหได้สีแดงแล้ว ได้เศษไปดีได้ B นะครับ อัศวินเหินเวหานะฮะโอ้ย อดีตก๊อตนะฮะ โอ้ย เปิดเข้าไป โอ้ได้โอ้ตัว S ไม่มาเลยครับผม เกิน เราต้องเหลือตัวทองไว้12ใบนะครับว่าเราสุ่ม90ใบนะฮะเอ้าเขียนไม่โอ้ เมาส์หลุดมือมันหลุดอ่ะโอ้อะไรครับเนี่ย ได้อะไรโอ้โหหมอแกนนะฮะ ไปได้เออีกแล้วตัวอะไรโซโลนะฮะ
だけは貫くぞ。
ข้ามไปเลย ตัวอะไรโอ้เศษเฮ้ย S นะฮะการันตีแน่ๆได้อะไรโอ้โหสโมเกอร์โอเคครับดีครับ เอาไปอัพดาวได้นะฮะโอ้20เศษ ไม่ถึงครับ <laughs> อะไรวะเนี่ยโอ้โซโลนะครับอีกแล้วนะโอ้โห ไปเศษได้ A รัวๆนะฮะ อาลองอีกแล้วนะฮะ โอ้มาดีจริงๆเลยครับ บอกว่าตัวดีมาดีจริงๆเลยนะฮะโอ้ได้ A แล้ว ทาชิงิอีกแล้วนะฮะ โอ้ยอย่าบอกนะว่าเกลือเนี่ย อะไรดีอ่ะ โอ้ย เขียน IA แล้วกัน IA เออ เรียบร้อย IA IS มันเผื่อน่าจะมานะ โอ้ได้ C เวนเนอะ จังโก้นะฮะ ไม่เอานะจังโก้โนครับผมได้ A นะครับอาลองมา เฮ้ยอาลองมาแบบ รัวๆเลยนะฮะ แหมบอกว่าเองดีนี่มารัวๆนะอาลองเนี่ย โอ้อุซบปุนไม่ใช่นะ อุซบธรรมดานะครับผมไปนะฮะ ไปนะโอ้ได้ A ตลอดเลยครับทาชิงิอีกแล้วนะโอ้โหมาตลอดเลยนะฮะ ผมไม่เคยใช้แบบเล่นจริงๆจังๆนะเอาไว้ใช้แบบ support อะไรอย่างงี้ฮะทาชิงิ ว่าอะไรดี อะไรดีวะ ลูกบอลนะบอลน้ำแข็งไปบอลน้ำแข็งบอลน้ำแข็งบอลน้ำแข็งป้ายบอลน้ำแข็ง สุดยอดไปเลย ลองเศษมาดิเศษไป โอ้โรบินตัวอะไรครับ ตัวอะไรครับ มันต้อง Kuzan ดิ ได้ประมาณเดี๋ยวดูก่อน กี่ใบวะ มาสัก50ใบปะ ใบหรือ6 มันต้องอย่างนี้ดิ สายเหลืองต้องมาหน่อยแล้ว เอสมาอีกตัวไหม โอ้โหแต่ไม่น่ามีแล้วฮะ ไม่น่ามีแล้วฮะ ไม่น่ามีละ โอ้โห เอ้ย ดีครับดี สุดยอดเลยครับ โอ้ได้เศษ62หรือ62ใบ เฮ้ย ได้40ได้ครั้งที่40เลยเหรอวะเนี่ย โอ้โห นึกว่าได้รอดสัก90ใบ ไม่เกลือนะ ไม่เกลือ ถือว่าดีฮะ ถือว่าดี โอ้ย สุดยอด เก็บตั๋วไว้ดีกว่านะฮะ เผื่อ ไว้เวียนหน้านะ เผื่อมีตัวอะไรใหม่เข้าก็เก็บไว้ก่อน จะได้ไม่ต้องเก็บหูตาตั้งอีก เก็บยากนะ ไอ้บัตรทองเนี่ย เก็บยากนะฮะ ไอ้การ์ดก็ สุ่มไปสัก สองรอบพอ ไป let's go ยังไงครับ โอ้ย ได้การ์ดทองหรือเปล่า การ์ดทองได้กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย 3% ป่ะ อุ้ย ได้การ์ดทองเลยเหรอโอ้ย ได้ท่านี้เลยเหรอ จะโชคดีไปถึงไหนเนี่ย What the fuck ได้การ์ดทองเลยครับเนี่ย อีกรอบไป อีกรอบไป ผมว่าการ์ดทองไม่น่ามาแล้วแหละ ดูจากทรงพระรัตนตรัยละ เอาไม่ได้ทำให้ตายใหญ่นี่หว่าเวียนเนี่ย โอเคครับ มาก็พอก่อนนะ เก็บไว้อีเวนต์หน้านะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้นะฮะ ถ้าใครชอบ หรือว่าใครเกินมากกว่าผมก็คอมเมนต์ได้นะฮะ เฮ้ย ไหนแดงจริง โอเคครับ ไปแล้วบ๊ายบาย จุ๊บ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะ ไปแล้วนี่ของจริง